ค่ะวันนี้พี่ทิพย์ก็จะมาพาทำนะคะ ลายหัวใจนะคะ ก็อันดับแรกก็พับผ้าเข้ามาหากันนะคะ แบบในคลิปเลยนะคะ แล้วทีนี้เราจะใช้ดินสอนะคะพี่ทิพย์ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะวาดเป็นครึ่งหัวใจนะคะ ตรงครึ่งเสื้อนะคะวาดตามพี่ทิพย์ได้เลยนะคะ แล้วเราจะจับจีบตรงด้านบนนะคะ จับด้านบนนะคะ เพราะว่าถ้าจับตรงด้านล่างมันจะไม่ออกมาเป็นหัวใจให้เรานะคะ แล้วก็จับจีบไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จับจีบไปให้สุดนะคะสุดที่เราเขียนเลยนะคะ ตัวนี้พี่ทิพย์จะวาดจะทำหัวใจ3ดวงนะคะ มัดเสร็จรัดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำหัวใจอีกดวงหนึ่งแล้วก็คลี่ผ้าออกมานะคะแล้วก็วาดเหมือนเดิมเลยค่ะ วาดครึ่งหัวใจเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จับจีบนะคะเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถหาพื้นที่ว่างเพื่อพับ ครึ่งนะคะพับเสื้อครึ่งหนึ่งแล้วก็ วาดหัวใจครึ่งหนึ่ง ตรงไหนก็ได้นะคะตามจินตนาการของเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วก็จับจีบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นหัวใจอีกดวงหนึ่งนะคะ ดวงที่3นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะวาดหัวใจครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จับจีบรัดด้วยหนังยางนะคะ อันนี้พี่ทิพย์ทำการลงสีตัดเส้นด้วยสีกรมนะคะ สีกรมสีน้ำเงินเข้มๆเลย ตัวนี้พี่ทิพย์จะใช้สีแดงนะคะ หัวใจสีแดง หัวใจสีฟ้า แล้วก็หัวใจสีเหลืองนะคะ พี่ทิพย์จะลงพื้นเสื้อสลับกับสีเหลืองและสีส้มนะสองสี ก็จะลง สีแดงหนึ่งฝั่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นเสื้อแล้วนะคะ ที่พี่ทิพย์ลง เดี๋ยวเราจะพลิกมาลงนะคะพลิกอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะลงสีเหลืองนะคะ แล้วก็เราจะหมัก เสื้อแบบไว้แบบนี้นะคะ8-12 ชั่วโมงนะคะ ยิ่งหมักนานยิ่งดีนะคะ จะทำให้สีติดทนนะคะ แล้วก็เราก็หมักเสื้อไว้แบบนั้นเลยนะคะ ค่ะลายเสื้อก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมเอ่ย